สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะมื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายยายน้อยฝันแม่นเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่า
ศัลยกรรม
ยายน้อยจะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนเนาะค่ะ
ว่าสิไป
มารับชมนำไปนำกันค่ะ
มีสองโปรแกรมที่สิไปเพราะไปสว่างสิไปทุ่งนาเพราะว่าปุ๋ยบ่พอสิซื้อไปบ้านจักหน่อยนะ
ครับ เอาบ่ ขี่วนมารอบหนึงแล้ว
บ่
ถามยายข้างบ้านเพิ่นว่าบ่อยู่ว่าซั่นเพิ่นบ่อยู่ร้านลูกสาวก็ไปหน้าเด้อว่าซั่น
เออ ไปเออ
ก็
ไปนำกันนั่นล่ะจ้าหวัดดีจ้าแม่หมูจ้า
สวัสดีค่ะ
กำลังจะวนไปร้าน
บ่
สวนพอดี
เอาไปซื้อปุ๋ยลูกว่าอีแม่มื้อนี้บ่ต้องไปดอกนาเดี๋ยวไปสว่างกับโอว่าซั่น
ยายหน่อยแล้วว่าเออ โอ้สิไปไปหยัง
เขาเจ้าสิไปเอาของอะนะไปซื้อของมาขายของมันขาด
ไปเอาของบ่ไปสั่ง อืมสั่งของ
สั่งของ
อ๋อ
สิไปขึ้นเอารถขึ้นใส่ของ
ครับ
ฝันดีเด้เอฟ
ฝันดีเห็นบ่เออ
ซี นกก็มาฮ้องบอกฮอดสามตัวบัดนี้จักเขาสิซื้อตัวใดหนูนกมันสิมาเสี่ยงดากเฮาบ่
นี่ นก นกมาฮ้องผมก็ทานกมาฮ้องไงจังไดผม
มาฮ้องมื้อเช้านี่เด้
จังไดผมก็ทานกฮ้อง
มื้อเช้าอันมื้อมื้อมื้อคืนมื้อคืนนี่เนาะก็ซ้ำมื้อเช้าระหว่างตีห้ากว่าๆเนี่ย
ครับ
เพิ่นค้าขายเพิ่นก็ไปแล้วแม่นบ่
ครับ
คิดว่าแม่นผัวเมียเพิ่นเอิ้นกันเพิ่นนั่นก็ชื่อน้อยผู้นี้ก็
อืม อืม
อืม
ชื่อน้อย
อืม
บาดมาเอิ้นเอาปากมาใส่กระจกสิแม่นเอื้อยที่เพิ่นตายไปแล้วนั่นล่ะ
ครับอืม
เพิ่นละว่าเฒ่าน้อย
อืม
ตื่นแหม
อืม
อืม
ช่วงที่ยายน้อยกำลังตื่นอยู่หั่นยายน้อยนอนฟังเสียงนกฮ้องเด้เอื้อยแล้วมาเอิ้นแซงขึ้นแหม
ครับ
เอฟ ซีเอื้อยเพิ่นตายไป
อืม
อืมค่ะ
แล้วได้ สี่เดือนพอดี
ครับ
สี่เดือนพอดีบัดนี้นกแล้วมาฮ้องแซงขึ้นเพราะว่าเพิ่นเอิ้นจบแล้วถึงว่าสิมาเอิ้นฟังเสียงนกบ่
ครับ
นกฮ้องเจ็ดสี่สี่ได้ เอฟ ซี มักบ่
อืม
อืม เอ้า
คือตรงกับเลขไอ้ย่อยๆฝันที่แรกเลยซีซี
ค่ะ
อือ
เอาคือเจ็ดซีซีคือจะเป็นเลขเบิ้ลเนาะบัดนี้เนาะ
อืมบัดนี้รถเอ้าว่าซั่นนอนฟังเบิ่งคักๆกันนะว่าซั่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม อ่า
เอฟ ซี เอออันนี้ก็ตามเฮากับตามประสานกเนาะ
อ่า ครับ
บาดมาว่าซั่นหูหนึ่งเพิ่นได้ยินเสียงเอื้อยเอิ้นแต่ว่ามันอาจจะมาบังเฮาก็ได้เสียงที่เป็นเสียงพี่สาวน่ะมาบังกับเสียงนกนั่น
ครับ
อืม
แบบว่าสิหันใจหันหันความสนใจไปหาผู้ตายมากกว่าเพราะว่าจิตใจผู้นี้คิดแต่นำเอื้อยผู้ที่ตายนะ
จ้ะ
ครับ
บาดนั้นโอ๊ยว่าซั่นฟังกันนะว่าซั่น เอฟ ซี ยายน้อยแล้วมืออัดหูไว้บ่อยากให้ได้ยินเสียงเอื้อยนะ
ครับ
นกกับเอื้อยนี่สิเว้าเสียงกันเลยดิ
อืม
บาดนี้เจ็ดนกตัวนั้นว่าเจ็ดที่มันมาฮ้องน่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่สี่ฮ้องสองเที่ยก็ไปเลยบัดสะดุ้งขึ้นเอื้อยยังว่าเฒ่าน้อยตื่นแม่เจ้าคือบ่ลุกเฒ่าน้อย
อืม
อืม
ตื่นแม่เจ้าคือบ่ลุก
อืม
อ
พี่สาวเพิ่นเอิ้นืนะ
ม
เอฟ ซีแต่ว่าเลขนั้นก็บ่เปลี่ยนแปลงอันนี้เว้าเรื่องนกให้บ่าวเฒ่าฟัง
ครับ เลขนก ครับ
อืมแล้วก็มาซื้อเอาซะเจ็ดสี่สี่เจ็ดเลขนกนั่นกับสี่สี่
อืม เจ็ดสี่
ค่ะ
อือ
สี่เจ็ดกับสี่สี่เท่านั้นเลขนกเนาะ
อืออือเท่านั้นล่ะเลขเพิ่นน่ะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่
อือ อือ
ครับเจ็ดสี่สี่
อือเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องเจ็ดสี่สี่เด้
อืม ครับอืม เอาแล้วเยอะหน่อย
ยายน้อยนั่นเลขที่ซื้อแล้วยายน้อยซื้อเลขพวกนี้แล้วยายน้อยฝันดีแม่
ตัวเลขอะ
เอฟซี
ครับ เลขเยอะหน่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวบางคนจะเขียนให้
อืม อันเลขที่ยายน้อยที่ยายน้อยฝันบอกแต่ตอนงวดยายน้อยฝันดีคักเด้
เอาหัว เอากระตรงนี่ซีซีนี่ก็มีหรือตัวนี่
อืม มันก็มีแหละนี่สี่สี่นี่ที่นกบอกก็เพิ่มสามตัวแล้วเจ้าเจ็ดสี่สี่
โอ้ ครับ เจ็ดซีซี กับเลขนก
อืม
เราฟันว่าจังไดคะแม่น้อย
ฝันว่าหลังจากซื้ออัน อันนี่ละเนาะ
นกห้อง เจ็ดสี่สี่นะครับเนาะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับซีซีมีแล้วซีซีอยู่ในชุดเด่นของยายหน่อยอืม
อืม บัดนี้ พอดีเยอะๆหน่อยซื้อเลขพวกนี้แล้วเนาะ เอฟ ซี มันเป็นความฝันฝันดี
ครับ อืม
ฝันดีจักสิได้เงินทางใดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาแต่ว่าเฮาเฮาก็บ่ได้เสี่ยงดอกยายน้อยก็บ่ได้เสี่ยง
อืม
เสี่ยงทายดอกว่าเออกูซื้อตัวนี้แล้ว
อืม
ค่ะ
อันกูฝันว่ากูได้ถูกหวยจังซั่นจั่งซี้ยายน้อยบ่ว่า
อืม อืม
กราบ บินเลขไว้ใต้แล้วก็กราบพระแล้วก็นอน
ครับ
นอนแล้วฝันว่ามี มีคนน่ะคล้ายๆคนขายลอตเตอรี่น่ะบ่ายเฒ่า
ครับ
ข้อยบ่เห็นแผงลอตเตอรี่ดิ
อืม อืม
ค่ะ
เออมาหายายน้อยมานั่งอยู่นี่ยายน้อยว่าเจ้ามาหยังข้อยคือบ่เคยเห็นยายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะแม่ม
อืม อืม
ค่ะ
ข้อยก็บ่เคยเห็นเจ้าเจ้าคือเข้ามาเรือนข้อย
อืม
เออยายน้อยว่าจั่งซี้ฮ้วย
อืม
เป็นผู้เฒ่าเป็นหยังสิเข้ามาบ่ได้เข้ามาประจำอยู่นี่ประจำเอ้า คือว่าจั่งซั้นก็ว่ามีผู้เฒ่าข้อยคือบ่เห็นเจ้าจักเที่ยยายน้อยว่าจั่งซี้
อืม อืม
บ่จำเป็นสิเห็นเราดอก
อืม
อืม
มาแม่นั่งลงเอากระเป๋ามาว่าจั่งซี้บ่าวเฒ่า
อืม
กระเป๋าที่ยายน้อยเคยพายนั่นล่ะเอากระเป๋า
อืม
ค่ะ
มาแม่ว่าซั่นเปิดซิปออกเพิ่นว่าจั่งซี้บ่าวเฒ่า
อืม อืม
นี่หางอันซิมโทรศัพท์ที่ซื้อมาใหม่
อืม
แล้วมาหักใส่ในโทรใส่ในกระเป๋าให้ยายน้อย
อืม
บัดโทรศัพท์ซื้อให้หลานใหม่เก้าสี่สองเด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
อืมเลขกระตร้ง
โอ ก็ตรงกันอีก
อืมตรงกันเด้
อ่า
ค่ะ
อืม
เอาเลขอ่า
อืม
ผู้ผู้เฒ่าอืมผู้เฒ่าที่ว่าเพิ่นเอาให้มาให้นั่นเก้าสี่สองคักๆอืม
โทรศัพท์ อืม เก้าสี่สองเอาสี่สองสองสี่กระตรงเอาท่านผู้ชม
ตัวก็ตัวเดียวกัน
อ่าคนไหนไม่
อืม
เก้าสี่สองฝันนี่ผู้เฒ่ามานบ่
เออผู้เฒ่ามามาเฮียนว่าเอาโทร
ผู้เฒ่า
เอาซิมมาให้เอาซิม
อืม
ค่ะ
โทรศัพท์เครื่องใหม่มึงมาให้
ครับ
นี่มึงเอาบ่เอาก็ตามอยู่ในกระเป๋ามึงเด้ให้มึงจำเอาดีๆซิมเบอร์ซิมโทรศัพท์มึงว่าจั่งซี้
อืม ครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ยายน้อยเลยว่าเอ้าก็บ่ได้ซื้อมึงอย่ามาบอกมึงซื้อยายน้อยก็ซื้อโทรศัพท์อีซื้อให้กับตัน
อื
อืม
หมื่นสองถือ
ม
อืม
เลขว่านึงหั่นล่ะบ่ได้ใช้
เออก็ได้ถือโทรศัพท์ <laughs> อะไรอืม
อืมไปซื้อให้หลานซ้ำ Apple
ค่ะ
ไม่ซื้อให้เขา
อืมไอโฟน
อืม iPhone
อืม ครับ
บัดนี้ยายน้อยว่า เอฟ ซี สี่สองให้ซื้อสี่สามนำแหน่เลขยายน้อยมันมีขึ้นมีลง
อ่า เอาไหนมันคือจะเดี๋ยวมันจะหลายตัวบ่เอานี่ครับผู้ชมของยายน้อยนี่ครับให้ตั้งแต่ตรงหวดคือสี่สองสี่
เออเออเออเอา อืม อืม
มีสองสี่สี่สี่สองศูนย์สื่อลงก็คือ สองสาม
อืมอืม
ให้อ่าอยากติดขึ้นกับสามสี่บ่
เออ
เอาสามสี่หน่อย
สามสี่เพิ่นนำแหน่ซื้อขึ้นซื้อลงผู้ลางคนบัดนี้ว่า
อ่าสามสี่เพราะว่า
คันสมมุติว่ายายน้อยถูกสามสี่แม่นบ่เอ้า
อืม
ตอนบอกอยู่หั้นก็บ่มีสามสี่ผู้ลางคนมันอยากเว้าให้เราแม่นบ่
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้บ่ลีกับความเว้าของเพิ่นดอกว่าแม่นบ่ล่ะ
อืม อ่า ครับ
ค่ะ
ก็คือยายน้อยนี่ครับเลขเพิ่นมีสองสี่สี่สี่ซื้อขึ้นซื้อลงคือสองสามกับสามสี่
อืม
อันนี้นกห้องเจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่สี่สี่มีอยู่แล้ว
บ่เฮ็ดหยังดอกยาย
เพราะว่าตัวเลขเพิ่นที่แรกสี่สองสี่
เออ
แล้วก็เก้าสี่สองกับสองสี่สี่สองไม่ใช่หน่อยเนาะ
อืมอืมอืม
มักตัวไหนงวนเอามักตัวไหนตัวที่
มักเด้อ
ตัวตัวที่มัก
ในในใจของยายน้อยยายน้อยมักนี้มักมักมักสี่สองเก้าสี่สองนี่
อ่า เก้าสี่สอง
อันนี้ก็ซื้อเบิดหลายเงินคือกันแต่ว่าสินำตัวนี้อยู่จัก
อืมแต่ว่ามัก เก้าสี่สองมักเก้าสี่สองอ๋อ
จักห้าร้อย
อืมอืมอืม
อยู่ จักห้าร้อยบาท
ค่ะ
อ่า
อยู่
ครับผมมักสี่สอง
อืมมักสี่สอง
อืมมักเก้าสี่สอง
ยายน้อยก็ซื้อ ซื้อขึ้นซื้อลงคือเก่าหั่นล่ะ เอฟ ซี
ครับ
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงคือเก่าหั่นล่ะ
อืม อืม
นะ
อืมตัวที่มักเนาะครับ
อืมตัวที่มักตอนแรกว่ามักแต่แบบปูแบบปูมานั่งหาหานี่นะ
อืม เอาท่านผู้ชมนี่หน่อย
ค่ะ
แบบปูมานั่งหา
เน้นตัวนี้
อืม
นี่แหละแล้วอันนั้นตัวนี้เอามาสองร้อยแล้วสองร้อยบาท
อืม เอามักตัวนี้เอาท่านผู้ชม
แต่ว่าเอาตัวนี้ห้าร้อย
ครับผมเอานี่นะครับเน้น
อืมอืม
เน้นเก้าสี่สอง
อืม
กับนี่ครับเน้นฝันโค้งสุดท้ายนะครับ
สี่สี่ก็มาโลดตัวบ่ได้หลายดอกอืม
อันนี้นกห้องเด้อท่านผู้ชมเด้อนกห้องกับเจ็ดซีซีตรงกับสี่สองสี่เนาะยายหน่อยเนาะ
อืมอืมนี่เด้
อืมไอ้สองศูนย์นี่อันไหนก็ไอ้
สองศูนย์ส่วนมินตายเด
ซอนมินเด้
อ๋อฝันว่าเออนี่
้
ค่ะ
อ่าอ่าท่านผู้ชมนะครับผม
อ่า ส่วนว่าหลานตายคันศูนย์มามากเอาหนึ่งใส่แทนเลยเด้อ
อืม
เอฟซี
อืม
คันเพิ่นว่าว่าคันว่าศูนย์มามากงวดนี้ก็เอาหนึ่งใส่เลยเป็นสองหนึ่งเลขส่วนมิน
อืม ครับ
ยายน้อยก็ซื้อไว้อันซื้อใต้น้ำไว้แล้ว
ไอ้ สองสามสองสามสามสี่
อืมเลขซื้อขึ้นซื้อลง
นะครับสองสามสามสี่นี่เป็นตัวขึ้นตัวลงตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อสองสี่ยายหน่อยเรียกว่าถอยลงมาแต้มหนึ่งสองสาม
อืม
สองสี่เพิ่มขึ้นแต้มหนึ่งก็เป็นสามสี่
เออเออ
นะครับเลขนกหรือผู้ใดมักเนี่ยเก้าสี่สองสองสี่แค่นั้น
อืม
นะครับเจ็ดสี่
เลขมีเท่านี้
อ่าเท่านี้นะครับบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นชุดบนล่างนะครับโอ้ฝันยำเนาะ
อืม
อืม
ฝันฝันดีอยู่
ฝันดี
ว่ามันสิโอเคอยู่นั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
แตนกเพิ่นขึ้นมาห้องเจ็ดซีซีเนาะ
จะเออมาเพิ่นมาห้องพางเฮาเพิ่นสิมาบังเฮาบ่เอาเอาออกมาโลดอยู่ในนี่บ่ซื้อแต่เจ็ดสี่สี่เจ็ดเท่านั้น
เออ อ่า เออ เออ เอ้าคือกันเด้เจ็ดซีอันนี้ซื้อ
อือ บ่ซื้อสี่สี่ยายน้อยซื้อแล้วแม่บ่าวเฒ่า
เอาซีซีมักอยู่ติเลข
บ่มักแต่ว่าก็ซื้อไว้
เบิ้ลนี่ผมคือบ่มักเนาะเบิ้ลนี่บ่ค่อยมักเด้
เออ
เบิ้ลบ่ค่อยมักแม่ใหญ่หน่อย
ก็บ่มักก็ว่าบ่ซื้อหนึ่งหนึ่งวงหนึ่งหั่นบ่มักจักเม็ด
อ่า บ่มักเบิ้ล
แต่ว่าอีน้องโอเว้าอยู่แม่เฮาก็บ่ซื้อหนึ่งหนึ่งสิไปบ่บ่จะมาชวนแม่
อืม
อย่ามาชวนแม่เถาะ
เอา นะครับท่านผู้ชม
ว่าจั่งซี้ก็เลยอันนี้ก็เลยบ่ซื้อก็เลยถูกแต่เลขบน
โอ้บรรยากาศฮ้อนเอาเนาะจะไปสว่างติได้หน่อยจะไปสว่างติ
อ่อนเอา เออ ว่าสิไปสว่างมื้อนี้ว่าสิไปนาล่ะบ่าวเฒ่า
อืมอืม
เลยบ่ได้ไปซ้ำเขาเบรกไว้แล้วเจ้าอย่าเพิ่มไปว่าซั่น
อืม อืม
เจ้าอย่าเพิ่มไปสว่างเจ้าไป
เอาผู้ใดเฝ้าร้านให้ล่ะบัดนี้
ผัวเขาอยู่เพราะว่าเพิ่นนี่ของถมของมันขาดเพราะว่ายามของถมคนก็มาซื้อของหลายจั่งซี้แหม
เอาคนอยู่อยู่อืม อืม
เอฟ ซี
อืม
เขาก็มาซื้อของหลายเพราะมาซื้อของแล้วก็ลวงมา
อืม
จั่งซี้นะ
อืม ครับเอา
นั่นล่ะจั่งซั้นล่ะ เอฟ ซี ซื้อโลดบ่คิดว่าบ่ผิดหวังดอก
เอาแคปหน้าจอ
เอฟซี
อ่ะแคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่ครับ
ยามมื้อเช้านี้เนาะ
อ่าโค้งสุดท้ายยายน้อยนะพี่น้องยายน้อยมาฟังพี่อ่า
จ้า อืม
อ่าเอาท่านผู้ชมนี่ครับยายน้อยเน้นเลยเก้าสี่สองฝันว่าผู้เฒ่ามันมายายน้อย
เออฝันว่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าจังไหนก็
ผู้เฒ่ามานั่งอยู่แล้วเอาซิมโทรศัพท์มาให้บอกว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่
อ่า อ่า ครับ
จำได้บ่เลขท้ายโทรศัพท์เจ้าของจำให้มันได้
อืม อ่า
ว่าซั้น
เก้าเก้าสี่สองตัวเน้นท่านผู้ชมครับ
เก้าสี่สอง
นี่ครับนกห้องเจ็ดสี่สี่นะครับเน้นคือสองสี่กับสี่สี่เท่านั้นเก้าสี่สอง นะครับท่านผู้ชมชุดที่ยายน้อยเน้นนะครับผมก็มีสองศูนย์ สองสาม สามสี่นี่ตัวกันเพราะว่าสื่อขึ้นสู่ลงนกร้องเจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่เอาขอบคุณยายหน่อย
อืม จ้า
ค่ะขอบคุณ
ท่านผู้ชม
ก็สวัสดี
ค่ะแม่น้อย
จ้าขอบคุณเอฟ
พอกันคลิปหน้าสวัสดี
ซี ว่าเอ้าว่าอั่น
ค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ว่าสิจุดธูปให้คัน